สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวชีวประวัติของคุณหมอท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้วางรากฐานระบบสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่น และครั้งหนึ่งใครจะไปคิดล่ะครับว่าคุณหมอท่านนี้จะใช้เจ้าแมวเหมียวเป็นผู้ป้องกันและปราบปรามไม่ให้เกิดโรคระบาดในประเทศญี่ปุ่นได้ กับตอนคิตะซาโตะ ชิบะซาบุโร่ ผู้ใช้กองทัพแมวเหมียวปราบโรคระบาด คุณคิตะซาโตะ ชิบะซาบุโร่ เขาเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดคุมาโมโตะ หลังจากที่เขาเกิดได้หนึ่งปี ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือทางประเทศสหรัฐอเมริกาได้ส่งกัปตันเรือแมทธิวเพอร์รี่ มาทำสนธิสัญญาคานางาวะในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เพื่อบังคับให้ประเทศญี่ปุ่นเปิดประเทศ ตรงนี้ผมขออธิบายบริบทในช่วงเวลานั้นสักนิดนะครับ เพราะมันมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณคิตะซาโตะ ในช่วงเวลาก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นั้น ประเทศญี่ปุ่นได้ทำการปิดประเทศตัวเองมากว่า สองร้อย ปี คือเขาไม่ทำมาค้าขายกับใครเลย ไม่ให้กองเรือของชาติใดมาขึ้นฝั่ง แต่ที่ญี่ปุ่นต้องยอมให้กับกองเรือของสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลานั้น ก็เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีแสนยานุภาพทางทหารของอเมริกานั้นเหนือกว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ในสมัยนั้นอเมริกาใช้เรือรบเป็นเครื่องจักรไอน้ำแล้วนะครับ แต่ญี่ปุ่นยังไม่มีกองเรือรบที่ทันสมัยจะป้องกันประเทศตัวเองได้เลย อีกทั้งปืนใหญ่อาวุธต่างๆ ก็เทียบไม่ได้เลยกับของสหรัฐอเมริกา ทางรัฐบาลญี่ปุ่นในสมัยนั้นจึงประเมินสถานการณ์แล้วว่าสู้ไม่ได้จริงๆ จึงจำเป็นต้องเปิดประเทศ แต่ไม่เพียงเท่านั้นในการเปิดประเทศครั้งนี้ ญี่ปุ่นก็ยังหวังที่จะได้เรียนรู้วิทยาการเทคโนโลยีทางทหารจากสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกอื่นๆอีกด้วย เพื่อจะได้นำมาพัฒนาประเทศต่อไปในภายภาคหน้า มาต่อกันที่เรื่องราวของคุณคิตะซาโตะกันนะครับ ในช่วงวัยเด็กจนโต คุณคิตะซาโตะเนี่ยก็จะออกแนวเป็นเด็กเกเร ไม่ค่อยสนใจเรียนหนังสือ จนทำให้พ่อของเขาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นถึงกับเอือมระอาลูกชายคนนี้ แต่แล้วในปี หนึ่งพันแปดร้ เจ็ดสิบเอ็ด คุณคิตะซาโตะก็สามารถสอบติดและได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนแพทย์ของจังหวัดคุมามุโตะได้ อ่ะ งงกันไหมครับ เด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนหนังสือ แต่กลับสอบติดโรงเรียนแพทย์ได้ ซึ่งวิชาการทางการแพทย์นั้น ไม่ใช่ว่าจะเรียนกันได้ง่ายๆในทุกยุคทุกสมัย แต่คุณคิตะซาโตะกลับสอบติดและเข้าไปเรียนได้ ผมก็ไม่รู้ว่านี่เป็นพรสวรรค์หรือเป็นพรแสวงของเขากันแน่ เพราะจริงๆแล้วคุณคิตะซาโตะนั้นไม่มีความคิดที่อยากจะไปเป็นหมอเลยแม้แต่น้อย แต่คุณคิตะซาโตะคนนี้ เขาให้ความสนใจในเรื่องวิชาการ วัฒนธรรม ภาษา เทคโนโลยีต่างๆของชาติตะวันตกเป็นอย่างมาก แล้วในสมัยนั้น ถ้าหากใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้ วิชาการต่างๆเกี่ยวกับชาติตะวันตกนั้น จะต้องเข้าเรียนทางด้านการแพทย์เท่านั้น ถึงจะมีการเรียนการสอน และด้วยนิสัยส่วนตัวของคุณคิตะซาโตะ จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่เมื่อสนใจอะไรแล้ว เขาก็มักจะไปให้สุดในเรื่องที่เขาสนใจ และนี่เองคงเป็นแรงผลักดันให้เขาเลือกเรียนต่อในโรงเรียนแพทย์ ในช่วงปีแรกที่เขาเข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์ คุณคิตะซาโตะก็คงเป็นเหมือนเดิม คือเขาไม่ค่อยสนใจเรียนในวิชาการทางการแพทย์เท่าไหร่นัก แต่ก็สามารถทำข้อสอบหรือเรียนพอผ่านๆเอาตัวรอดไปได้ แต่แล้วคุณคิตะซาโตะก็ได้พบกับอาจารย์ชาวดัตช์ที่ได้ให้ข้อคิดและทำให้เขาเปลี่ยนแปลงทัศนคติเกี่ยวกับวิชาการทางการแพทย์ไปตลอดกาล อาจารย์ชาวดัตช์ท่านนี้สังเกตเห็นมาโดยตลอดว่าตัวของคุณคิตะซาโตะนั้นไม่ค่อยตั้งใจเรียนในวิชาแพทย์ แต่ก็กลับมองเห็นถึงพรสวรรค์อะไรบางอย่างในตัวของคุณคิตะซาโตะด้วยเช่นกัน วันหนึ่ง อาจารย์ชาวดัตช์ท่านนี้จึงได้ถามกับคุณคิตะซาโตะไปว่า นี่เธอตั้งใจจะมาเรียนเพื่อไปเป็นหมอจริงๆหรอ คุณคิตะซาโตะจึงได้ตอบถึงความตั้งใจที่แท้จริงของเขาไปกับอาจารย์ชาวดัตช์ท่านนั้นว่า จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กจนโต ผมไม่เคยอยากที่จะเป็นหมอเลย ผมมีความฝันที่อยากจะเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติ แต่ที่เข้ามาเรียนในวิชาแพทย์นั้น เป็นเพราะผมสนใจในสิ่งที่เกี่ยวกับอารยธรรมตะวันตกเสียมากกว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ พอญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้ว วัฒนธรรมทางตะวันตกก็หลั่งไหลเข้ามาเบ่งบานในประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น แม้อาจารย์ชาวดัตช์จะได้ยินคำตอบกลับมาเช่นนั้น เขาก็ได้ตอบกลับไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่ทำให้คุณคิตะซาโตะได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิชาแพทย์ไปว่า การที่ลูกผู้ชายคนหนึ่ง จะไปเป็นทหารรับใช้ชาติ สมดั่งที่เขาตั้งใจเอาไว้นั้น ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่วิชาแพทย์จำเป็นต้องค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ ย่อมไม่ใช่วิชาที่ไร้ค่าอย่างแน่นอน เมื่อเธอได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในวิชาแพทย์แล้ว ก็ขอให้นำวิชาการที่ได้เล่าเรียนมาเหล่านี้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้บ้างนะ ถึงแม้คำพูดของอาจารย์ชาวดัตช์ในวันนั้น คุณคิตะซาโตะจะไม่ได้สนใจและใส่ใจมันมากนัก แต่มันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เขาไม่เคยลืมและยึดถือนำมาปรับใช้ในชีวิตและการทำงานทางการแพทย์ในเวลาต่อมา คุณคิตะซาโตะได้ร่ำเรียนวิชาทางการแพทย์ต่อเรื่อยมาอีกสักระยะ จนกระทั่งเขาก็ได้มาพบจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต เมื่อเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้กล้องจุลทรรศน์ มันเป็นเหมือนกับการเปิดโลกใบใหม่ ทุกครั้งที่เขาได้ส่องกล้องจุลทรรศน์ มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น เมื่อได้มองเห็นถึงโลกแห่งความลึกลับของเจ้าแบคทีเรีย เขาเริ่มรู้สึกทึ่งมากว่าวิชาการทางการแพทย์นั้นมันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ และยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังรอให้เขาได้เรียนรู้อยู่อีกมากมาย ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าคุณคิตะซาโตะเนี่ย พอเขาได้สนใจอะไรแล้ว เขาก็มักจะต้องไปมันให้สุดในทุกๆเรื่องที่เขาสนใจ จากคนที่ไม่เคยตั้งใจเรียนในวิชาการทางการแพทย์ ในตอนนี้กลับกลายเป็นว่า คุณคิตะซาโตะ กลับให้ความสนใจเรียนทางด้านแพทย์อย่างหนัก จนเขาสามารถสอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยแพทย์ที่ดีที่สุดของประเทศในช่วงเวลานั้น อย่างมหาวิทยาลัยทางการแพทย์โตเกียวได้ ในช่วงเวลาที่เรียนวิชาแพทย์ที่โตเกียวนั้น คุณคิตะซาโตะก็ได้ทำงานพิเศษเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองไปอีกด้วย คุณคิตะซาโตะ ในขณะที่เรียนวิชาแพทย์อยู่ในตอนนั้น เขามักจะให้ความสนใจในเรื่องวิชาการทางการแพทย์สมัยใหม่เสียมาก วิชาการทางการแพทย์สมัยใหม่ในยุคนั้น จะเน้นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บกับผู้คน เมื่อไม่เกิดโรคก็จะไม่ต้องมารักษาโรคกันทีหลัง ในยุคนั้น ผู้นำวิชาการทางการแพทย์สมัยใหม่ นั้นต้องยกให้กับประเทศเยอรมนี คุณคิตะซาโตะ ในช่วงเวลานั้น เขาจึงคร่ำเคร่งกับการเรียนภาษาเยอรมันเป็นพิเศษ โดยที่เขามีเป้าหมายว่า สักวันเขาจะต้องไปเรียนต่อวิชาการทางการแพทย์ที่ประเทศเยอรมันให้ได้ หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยทางการแพทย์ที่โตเกียวแล้ว คุณหมอคิตะซาโตะก็ได้มีโอกาสเข้าทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พอทำงานไปได้สักระยะ คุณหมอคิตะซาโตะก็ได้หันหลังให้กับตำแหน่งงานดังกล่าว แล้วเข้าไปทำงานที่กรมอนามัย ซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ที่มีเงินเดือนน้อยกว่าในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นอย่างมาก แต่ที่นี่เขาได้นำความรู้และความสามารถมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศได้มากกว่า จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เขาก็ได้รับทุนให้ไปเรียนต่อที่สถาบันทางการแพทย์ประเทศเยอรมนี สมดั่งใจที่เขาได้หวังเอาไว้ ที่สถาบันทางการแพทย์ของเยอรมนีในขณะนั้น ก็ได้มีนักแบคทีเรียวิทยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น อย่างด็อกเตอร์โรเบิร์ตคอกเข้าทำงานอยู่ด้วย หลังจากเรียนไปได้อยู่สองปี คุณหมอคิตะซาโตะก็ได้ถูกด็อกเตอร์โรเบิร์ตคอกดึงเข้าไปร่วมทำวิจัยเกี่ยวกับเชื้อบาดทะยัก คุณหมอคิตะซาโตะเป็นคนเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้ร่วมทีมวิจัยในครั้งนี้ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ ตัวเชื้อบาดทะยักเนี่ยมันยังไม่มีทางรักษาให้หายได้ ไม่มีวัคซีนป้องกันอะไรได้เลยอีกด้วย เรียกว่าเป็นเชื้ออันตรายมากๆในยุคนั้น คุณหมอคิตะซาโตะเมื่อได้รับโอกาสในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับเจ้าเชื้อบาดทะยักนี้ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายในความสามารถของเขาเป็นอย่างมาก ในการที่จะเอาชนะเชื้อโรคร้ายนี้ให้ได้ ตัวเขาทุ่มเททำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำในการทำงานวิจัยรักษาป้องกันเชื้อบาดทะยัก จนเป็นที่ล่ำลือกันในสถาบันวิจัยแห่งนี้ว่า ชายญี่ปุ่นคนนี้เขาทำงานอย่างหนัก จนไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากบ้านพักกับสถาบันวิจัย แต่เจ้าเชื้อบาดทะยักณเวลานั้น มันยังคงเป็นโรคที่เต็มไปด้วยปริศนาลึกลับ ยากที่จะเพาะเชื้อในห้องทดลอง เพื่อหาทางฆ่าเชื้อบาดทะยักให้ได้ จนถึงขนาดที่ว่านักแบคทีเรียหลายๆคนที่ร่วมงานกับเขาได้ถอดใจ และคิดว่าในตอนนี้คงไม่สามารถที่จะเพาะเชื้อเจ้าโรคร้ายนี้ได้ แต่ด้วยความดื้อรั้นของคุณหมอคิตะซาโตะ ถ้าได้สนใจทำอะไรแล้ว ก็จะต้องทำมันให้สุด เขายังคงทำงานวิจัยเพาะเชื้อบาดทะยักนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าผู้คนรอบข้างตัวเขาในสถาบันวิจัยจะบอกว่าเขาทำไปก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์ เขายังคงสู้ต่อไปไม่ถอย เพื่อจะเอาชนะเจ้าเชื้อร้ายนี้ให้ได้ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อย แปดสิบเก้า คุณหมอคิตะซาโตะ ก็สามารถเพาะเชื้อบาดทะยักในห้องทดลองได้สำเร็จเป็นคนแรกของโลก เมื่อเพาะเชื้อในห้องทดลองได้สำเร็จ ก็สามารถหาวิธีการกำจัดเชื้อบาดทะยักได้ในที่สุด และในการค้นพบในครั้งนี้ ยังทำให้คุณหมอคิตะซาโตะยังได้ค้นพบวิธีการทำวัคซีน แบบที่ฉีดเชื้อโรคเข้าไปในตัวสัตว์ แล้วให้สัตว์สร้างภูมิคุ้มกัน แล้วจากนั้นก็นำเอาภูมิคุ้มกันจากสัตว์มาฉีดให้คนอีกที จากผลงานนี้ คุณหมอคิตะซาโตะจึงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เขาก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบล แต่ก็พลาดรางวัลไปอย่างน่าเสียดาย ในช่วงเวลานั้น คุณหมอคิตะซาโตะเรียกได้ว่าเป็นหมอนักวิจัยแถวหน้าระดับโลกที่หลายๆสถาบันหรือมหาวิทยาลัยทางการแพทย์ทั่วโลกต้องการตัวไปทำงานด้วย ชื่อเสียงและเงินทองต่างๆไหลเข้ามาหาเขามากมาย แต่ทว่าเขากลับทิ้งสิ่งเหล่านั้น และเลือกที่จะกลับไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เขากลับมาทำงานในประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้น ก็เป็นเพราะว่า จากการที่เขาได้ไปทำงานอยู่ในเยอรมันกว่า หก ปี เขาได้เห็นถึงระบบสาธารณสุข สุขอนามัยของชาวยุโรปนั้น มีการจัดการอย่างเป็นระบบ ต่างกันมากกับประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้น ที่ระบบสาธารณสุขค่อนข้างที่จะแย่ อีกทั้งยังมีการแพร่ระบาดของโรคอหิวาอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเขากลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว คุณหมอจึงได้เสนอแผนการจัดการสาธารณสุขอย่างเป็นระบบ และให้มีการจัดตั้งสถานีอนามัยตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อให้เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยได้ทันท่วงที หากเกิดมีโรคระบาด แต่ทว่ารัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นในสมัยนั้นกลับไม่สนใจ และไม่ได้มองเห็นถึงความสำคัญของระบบสาธารณสุขที่คุณหมอคิตะซาโตะเสนอ จึงทำให้คุณหมอรู้สึกโกรธแค้นรัฐบาลในยุคนั้นเป็นอย่างมาก จนเขาถึงกับถอดใจในการปฏิรูประบบสาธารณสุขภายในประเทศ แต่คุณหมอก็มาได้ข้อคิดและพลังใจที่ทำให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง จากคำพูดหนึ่ง ของคุณฟุกุซาวะยูคิจิว่า ขอให้คุณหมอคิตะซาโตะสู้ต่อไป อย่าได้ยอมแพ้ แทนที่เราจะรวบรวมเงินทุนให้ได้ก่อน แล้วค่อยทำระบบสาธารณสุข ผมว่าเราค่อยๆลงมือลงแรงทำกันไปก่อนเลยดีกว่าไหมครับคุณหมอ จากคำพูดนี้เองจึงทำให้เป็นการปลุกไฟในตัวของคุณหมอให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ก็อย่างที่บอกนะครับ คุณหมอคิตะซาโตะ ถ้าลองสนใจจะทำอะไรแล้ว เขาก็มักจะทำให้สุดในทุกๆเรื่อง ขอเสริมเป็นความรู้สักนิดนะครับ คุณฟุคุซาวะยูคิจิ เขาก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศญี่ปุ่นในยุคนั้นเป็นอย่างมากอยู่เหมือนกันนะครับ และในปัจจุบัน คุณฟุคุซาวะยูคิจิ ก็ได้รับเกียรติให้เป็นบุคคลขึ้นมาอยู่บนธนบัตร หนึ่งหมื่น เยน ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ หลังจากนั้น คุณหมอคิตะซาโตะ ก็ได้ลงมือทำระบบสาธารณสุขที่เขาตั้งใจเอาไว้ เขาเริ่มจากสร้างสถาบันวิจัยของตัวเอง เป็นอาคารสองชั้นเล็กๆ และนี่ก็คือสถาบันวิจัยโรคระบาดแห่งแรกของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ โดยที่สถาบันแห่งนี้ คุณหมอได้ใช้เงินส่วนตัวสร้างขึ้นมาเอง นี่ถือว่าเป็นการเสียสละทำคุณประโยชน์เพื่อให้กับประเทศชาติอย่างแท้จริง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ทางรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่น ก็ได้เริ่มเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อระบบสาธารณสุข และการป้องกันไม่ให้เกิดโรคติดต่อ ซึ่งได้มีงบประมาณมาให้สร้างสถาบันวิจัยโรคติดต่อ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล สถาบันวิจัยแห่งนี้มีชื่อว่าสถาบันวิจัยโรคติดต่อคิตะซาโตะ และต่อมาสถาบันวิจัยแห่งนี้ก็กลายเป็นแหล่งรวมนายแพทย์ระดับหัวกะทิของประเทศญี่ปุ่น และบุคคลสำคัญทางการแพทย์ที่เคยเข้ามาทำงานที่สถาบันวิจัยแห่งนี้ อีกหนึ่งท่านก็คือ ดอกเตอร์โนมุจิ ฮิเดโยะ คุณหมอที่มีมือซ้ายพิการ ลูกชาวนาที่ยากจน เป็นบุคคลที่อยู่บนธนบัตร หนึ่งพัน เยนในปัจจุบัน ซึ่งผมก็ได้เล่าประวัติของท่านไปแล้วนะครับ ในช่อง ถ้าใครยังไม่เคยได้ฟัง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ฟังกันนะครับ หลังจากที่สถาบันวิจัยสร้างเสร็จได้ประมาณ สาม เดือน คุณหมอคิตะซาโตะก็ได้รับจดหมายเชิญ ให้เข้าร่วมทำงานค้นคว้าวิธีรักษาเชื้อกาฬโรคที่ฮ่องกง ซึ่งกำลังระบาดอย่างหนัก และคุณหมอคิตะซาโตะก็สามารถค้นพบแบคทีเรีย เชื้อกาฬโรคได้เร็วกว่าแพทย์คนอื่นๆ จากทั่วโลก จึงทำให้ชื่อเสียงของคุณหมอยิ่งโด่งดัง จนเป็นที่ยอมรับเป็นอย่างมาก เมื่อคุณหมอจบภารกิจที่ฮ่องกงแล้ว ก็ได้กลับมาทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่น คุณหมอคิตะซาโตะรู้แล้วว่า ไม่ช้าก็เร็ว การแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรคจะต้องเข้ามาถึงประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างแน่ คุณหมอคิตะซาโตะ จึงรีบเร่งเสนอนโยบาย เตรียมป้องกันการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรค ด้วยการกักตัวคนที่เข้าเมืองที่ดูอาการไม่ค่อยดี แก้ไขระบบน้ำประปาและน้ำเสียให้แยกออกจากกันทั้งหมด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากในสมัยนั้น และอีกหนึ่งนโยบายที่มีส่วนสำคัญที่สุดในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรคได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือ นโยบายที่ให้ทุกบ้าน ทุกครอบครัว เลี้ยงแมวอย่างน้อยคนละหนึ่งตัวครับ เพราะเจ้าเชื้อกาฬโรคนั้นมีพาหะนำโรค ตัวการสำคัญที่สุดเลยก็คือหนู และสุดท้าย เมื่อเชื้อกาฬโรคแพร่ระบาดมาถึงญี่ปุ่นจริงๆ นโยบายของคุณหมอคิตะซาโตะ ก็สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงเท่านี้ เหล่ากองทัพแมวเหมียว ก็ยังสามารถจัดการกับพาหะนำโรคอย่างเจ้าหนูได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด หยุดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อกาฬโรคภายในประเทศได้เป็นอย่างดี และนี่เองคงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในปัจจุบัน แมวจรจัดในประเทศญี่ปุ่น จึงมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้เป็นอย่างดีกว่าพวกสุนัข จากการอุทิศตนเองทำงานเพื่อวางรากฐานระบบสาธารณสุขให้กับประเทศญี่ปุ่นจนประสบความสำเร็จได้ในที่สุด คุณหมอคิตะซาโตะก็ได้รับทุนจากทางรัฐบาลให้สร้างสถาบันวิจัยคิตะซาโตะแห่งใหม่เพื่อให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คุณหมอคิตะซาโตะทำงานเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแห่งนี้ไปจนถึงอายุ หกสิบสอง ปี หลังจากนั้นก็ได้มอบหมายงานวิจัยค้นคว้าให้ผู้ร่วมงานวัยหนุ่มสาวกลุ่มคนรุ่นใหม่ทำต่อไป ส่วนตนเองก็ไปเป็นประธานสมาคมนายแพทย์แห่งญี่ปุ่น และยังคงทุ่มเทถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบรรดาหมอคนอื่นๆทั่วประเทศ และเขายังจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ขึ้นมาในมหาวิทยาลัย เค โอ และดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคนแรกอีกด้วย คุณหมอก็ยังคงทำงานเกี่ยวกับวงการแพทย์ และใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศญี่ปุ่น จนถึงในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยสามสิบเอ็ด ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี คุณหมอคิตะซาโตะ ก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคหลอดเลือดในสมองแตก ด้วยคุณงามความดีของคุณหมอที่ได้ทำเอาไว้ให้กับประเทศญี่ปุ่น ศพของคุณหมอจึงได้ถูกนำไปฝังเอาไว้ที่สุสาน อาโอยาม่าในโตเกียว ในปัจจุบัน คุณหมอคิตะซาโตะ ชิบะซาบุโร ได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวงการสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่น และในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้เอง ก็มีอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่คุณหมอกำลังจะได้ทำหน้าที่จากรัฐบาลญี่ปุ่น นั่นก็คือได้รับเกียรตินำรูปภาพของท่านขึ้นไปอยู่บนธนบัตร หนึ่งพัน เยนของประเทศญี่ปุ่น ต่อจากดอกเตอร์โนงูจิฮิเดโยะนั่นเองครับ เรื่องราวที่ผมเล่ามานั้น คุณผู้ชมสังเกตกันไหมครับว่า บนธนบัตรแต่ละใบของประเทศญี่ปุ่นนั้น มักจะมีการนำรูปภาพบุคคลธรรมดา ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ ขึ้นมาอยู่บนธนบัตร แต่เขาจะไม่นิยมนำเอารูปภาพขององค์สมเด็จพระจักรพรรดิเอาขึ้นมาอยู่บนธนบัตรนั้น เขามีเหตุผลอะไรตามเรื่องราว เหตุผลในการคัดเลือกบุคคลขึ้นมาอยู่บนธนบัตรของประเทศญี่ปุ่นได้ในตอนต่อไปกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมตอนใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ